โครงการส่งเสริมการบริโภคผักผลไม้และภาวะโภชนาการของนักเรียนในโรงเรียนบ้านเขาหินนิกรราษฎร์บำรุง กิจกรรมที่จัดทำตามบันไดผลลัพธ์มีดังนี้ จัดตั้งคณะทำงาน โดยแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานโครงการส่งเสริมการบริโภคผักผลไม้และภาวะโภชนาการของนักเรียนในโรงเรียนบ้านเขาหินนิกรราษฎร์บำรุง โดยมีคณะทำงานทั้งหมด ยี่สิบ คนด้วยกัน ได้แก่ หนึ่ง ผู้อำนวยการโรงเรียน สอง แกนนำครู สี่ คน สาม แกนนำนักเรียน สิบ คน สี่ แกนนำผู้ปกครอง หนึ่ง คน ห้า ผู้แทนชุมชน หนึ่ง คน หก ผู้แทนแม่ครัว หนึ่ง คน เจ็ด ผู้แทนร้านค้า หนึ่ง คน แปด ผู้แทนองค์การบริหารส่วนท้องถิ่น หนึ่ง คน รวมทั้งสิ้น ยี่สิบ คนด้วยกัน จากนั้นโรงเรียนได้ดำเนินการทำปฏิทินการดำเนินงานโครงการส่งเสริมการบริโภคผักผลไม้และภาวะโภชนาการของนักเรียนในโรงเรียน โรงเรียนได้มีการสำรวจข้อมูลโภชนาการของนักเรียนในโรงเรียนก่อนและหลังทำโครงการ ปรากฏว่านักเรียนที่มีปัญหาในเรื่องภาวะโภชนาการจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบแปด คน และนักเรียนที่ไม่มีปัญหาภาวะโภชนาการจำนวน สามร้อยสาม คน หลังจากนั้นวันที่ ห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้จัดกิจกรรมประชุมคณะทำงาน เพื่อวางแผนการทำงาน ติดตามผลการดำเนินงาน รับทราบปัญหาอุปสรรค และร่วมกันปรับปรุงการดำเนินงานให้บรรลุผลลัพธ์มากยิ่งขึ้น โดยคณะทำงานรับทราบถึงวัตถุประสงค์การจัดกิจกรรม และร่วมกันวางแผนงานและดำเนินโครงการ คณะทำงานทั้ง ยี่สิบ คนเห็นถึงประโยชน์ของโครงการและประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นกับนักเรียน จึงร่วมกันวิเคราะห์ปัญหาและหาวิธีการดำเนินโครงการ โรงเรียนได้จัดทำประกาศการจัดทำโครงการส่งเสริมการบริโภคผักผลไม้และภาวะโภชนาการของนักเรียนในโรงเรียน ประกาศในเพจ เฟซบุ๊ก โรงเรียน เพื่อที่จะให้ชุมชน คณะกรรมการสถานศึกษา และผู้ปกครองได้รับทราบถึงกิจกรรมที่จะจัดขึ้นให้กับนักเรียน วันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนได้จัดกิจกรรม อบรมคณะทำงาน ให้ความรู้ ความเข้าใจ และพัฒนาทักษะคณะทำงาน โดยมีวิทยากรจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพบ้านเขาหิน มาให้ความรู้การป้องกันและแก้ไขปัญหาภาวะโภชนาการ การให้ความรู้เรื่องอาหารโภชนาการ คุณประโยชน์ของผักผลไม้ชนิดต่างๆ และการจัดการอาหารกลางวันที่มีคุณภาพได้มาตรฐานตามหลักโภชนาการ โดยใช้โปรแกรมไทยสคูลลันช์ จากการเข้าอบรม คณะทำงานได้มองเห็นภาพของการดำเนินโครงการ โดยได้นำความรู้ทักษะไปต่อยอด โดยการใช้หน้าเวทีในการเข้าแถวทุกเช้าเป็นช่องทางในการบอกต่อให้กับนักเรียนในโรงเรียน โดยทำโครงการ ห้า นาทีชีวีมีสุข วันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนได้อบรมคณะทำงานให้ความรู้ความเข้าใจและพัฒนาทักษะคณะทำงานในเรื่องของการจัดกิจกรรมทางกายหรือส่งเสริมการออกกำลังกายเพื่อนำไปสู่การลดปัญหาภาวะเริ่มอ้วนและโรคอ้วน โดยคณะทำงานได้ทบทวนเรื่องภาวะโภชนาการและจัดกิจกรรมการออกกำลังกายเพื่อนำไปสู่การลดปัญหาภาวะความอ้วน หลังจากการอบรม คณะทำงานได้นำเทคนิคการออกกำลังกายมาต่อยอด โดยการขยายผลให้กับนักเรียนได้ออกกำลังกายหน้าเสาธงทุกเช้า โดยการออกกำลังกายนั้นส่งผลให้นักเรียนมีภาวะโภชนาการที่ดีและลดภาวะความเครียดได้อีกด้วย รายงานการใช้งบประมาณ โรงเรียนบ้านเขาหินนิกรราษฎร์บำรุง ได้รับงบประมาณจาก สสส งวดที่หนึ่ง จำนวน ห้าหมื่นห้าพัน บาท รับดอกเบี้ยจากธนาคาร หนึ่งบาทห้าสิบเอ็ดสตางค์ วันที่ แปด กรกฎาคม เบิกค่าพาหนะ จำนวน สี่ ครั้ง ครั้งละ สามร้อย บาท วันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม จ่ายค่าป้ายไวนิล หนึ่งพัน บาท วันที่ ห้า สิงหาคม เบิกค่าวัสดุอุปกรณ์ สามร้อย บาท แล้วก็เบิกค่าอาหารว่าง หกร้อย บาท วันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม ค่าวัสดุอุปกรณ์ ห้าร้อย บาท ค่าวัสดุอุปกรณ์ ห้าร้อย บาท ค่าตอบแทนวิทยากร สองพันสี่ร้อย บาท ค่าอาหารว่าง หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ บาท วันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม จ่ายค่าอาหารว่าง หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ บาท แล้วก็จ่ายค่าตอบแทนวิทยากร สองพันสี่ร้อย บาท ยอดเงินคงเหลือ สี่หมื่นสามพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด บาท ห้าสิบเอ็ด สตางค์ โรงเรียนบ้านเขาหินนิกรราษฎร์บำรุง ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ